สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสวัสดี ตอนนี้เวลาก็ สี่โมง นะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที นะครับในเวลาเกาหลีใต้ เกษตร ก็มาลด นะครับ มันช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมอบอบแล้วแดดแดดส่องนะแดดส่องแล้วรู้สึกว่าดินดิน ดินปลูกหัวบอนสีเรานะครับ ทำท่าที่จะแห้งเนาะหนุ่มเกษตรมาลดน้ำนะครับให้ชุ่มชื้นสักหน่อย นะครับให้ออกชื้นๆนิดนึงนะครับชุ่มๆให้มากๆไอ้นี่ก็ มันจะขึ้น เป็นบางชุดเนาะชุดไหนที่ปลูกก่อนนะครับผมก็ ขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นแล้ว นะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นสีขาว นะครับ ก็ อันนี้ก็จะปลูกก่อนเพื่อนเนาะ อันไหนที่ปลูกก่อนเพื่อนก็ ขึ้นแล้วนะครับผม ส่วนดินปลูกที่หนุ่มเกษตร ได้นำมาปลูกเนาะ ก็หนุ่มเกษตรขึ้นไปเอาใบไม้บนเขามาผสมผสานกับพิษมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ นะครับผมก็ ถ้าพี่ๆเพื่อนมีขุยมะพร้าวนะครับสามารถใช้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วเนาะแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำไอ้พวก สารที่ว่า ไอ้พวกน้ำฝาดฝาดฝาดเขาออกนะครับผมก็สามารถใช้ขุยมะพร้าวปลูกได้ แต่หนุ่มเกษตรก็ ใช้สูตรนี้นะครับผมจะลองดูเนาะ เป็นครั้งแรกที่หนุ่มเกษตรนะครับปลูกบอนสีนะครับชุดแรกก็เป็นบอนสีเอามาจากจีนอันนี้นำมาจากสหรัฐนะครับผม นำมาเยอะเหมือนกันนะครับเป็นหัวเยอะเหมือนกัน ก็ ครั้งแรกเลยนะครับก็ถามพี่ๆเพื่อนที่มีความรู้เรื่องบอนสีเนาะปรึกษา พี่ๆเพื่อนนะครับการปลูกแบบไหนวิธีไหนอย่างไรถึงจะได้ผล นะครับก็นำมาต่อยอดนะครับนำมาประยุกต์ใช้ พอทีนี้มันได้ผลอย่างเงี้ยหนุ่มเกษตรก็ มีโอกาสนะครับผมนำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกัน นะครับเผื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ไม่ต้องทำตามกันก็ได้นะครับดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็นำไปปรับเปลี่ยน นะครับ ประยุกต์ใช้นะครับผมก็จะประมาณนี้สวนไม้ประดับในเกาหลีใต้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นไม้นำเข้านะครับนำเข้าขาย นำเข้าในภายในประเทศนะครับผม ก็ไม้ดอกไม้ประดับราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ส่วนมากหนุ่มเกษตรก็จะเพาะ ขยายพวกไม้ที่ที่ไทยเล่นแบบราคาแรงๆอย่างเงี้ยนะครับหนุ่มเกษตรก็จะเป็นคนเพาะขยายตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนสีหลากหลายสีเนาะ นะครับหลากหลายสีหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะครับผม ก็ถือว่าได้ผลได้ผลแล้วก็ถึงจะมาอัปเดตให้ดู แล้วก็คลิปนี้หนุ่มเกษตรจะพาไปดูอะไรนะ ที่หนุ่มเกษตร วางข้อไว้นะครับมอนสเตล่า ตัวเขียวธรรมดาหรือว่าจะเป็นอัลโบหรือว่าจะเป็น เอ่อโอลิโกซัมหรืออะไรก็นะครับผม โอลิโกซัมอะไรก็ซัมอะไรก็เป็นไม้ฟิโลที่มีข้อนะครับผมสามารถวางข้อหรือว่าโดเมติคัม อ่าสตรอเบอรี่เช็ค นะครับ ชนิดต่างๆนะครับการวางข้อก็ step สไตล์เดียวกันเนาะแล้วหนุ่มเกษตรจะพาไปดูว่าการวางข้อนั้นสองอาทิตย์เองนะสองอาทิตย์กับอีกสองวันนะครับหนุ่มเกษตรจำได้ถ้า พี่ๆไม่เชื่อนะครับผมลองเข้า ย้อนเข้าดูนะครับการวางข้อประมาณ ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์กับอีกสองสามวันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน แต่หนุ่มเกษตรไปแอบมาดูแล้วแหละนะครับไปดูไปไปดูมาแล้วแต่จะให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ได้เห็นด้วยนะครับว่ามันได้ผลไหม แล้วก็ มัน หน่อนะครับหน่อขึ้นไวไหมมันจะเน่าไหมเนาะจะพาไปดูแบบให้มันชัดๆเลยนะครับผมว่าใช้สูตรวิธีนี้นะครับแบบหนุ่มเกษตรทำเนี่ยนะครับอีกวิธีนึงนะครับขอแนะนำให้กับพี่ๆเพื่อนได้ ได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนนะครับลองลอง ลองไปทดลองดูนะครับลองไปทดทดลองดูว่า ทำแบบหนุ่มเกษตรนะมันได้ผลไหมนะครับผม แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็แล้วกันหนุ่มเกษตรก็ไม่เก่งนะครับผมแต่ เรามาอยู่จุดเรามาอยู่จุดนี้นะครับเรามาอยู่จุดนี้เราอยู่กับต้นไม้นะครับลองผิดลองถูกมาอย่างเงี้ยนะครับ ได้ผลสิ่งไหนทำแล้วได้ผล หรือแบบทำแบบไหนไม่ได้ผลอย่างเงี้ยนะครับเราก็ เขาสอนเราไปในตัวนะครับผมแล้วก็มีชาวเกาหลีที่ เข้ามาทำงานร่วมกับหนุ่มเกษตรอย่างเงี้ยนะครับ เฒ่าแก่ก็อวยว่าหนุ่มเกษตรเก่ง ไม่ใช่ชมตัวเองนะครับก็คือสามารถ ทำให้เฒ่าแก่ได้ก็คือการขยายหรือว่าการทุกสิ่งทุกอย่างการดูแลไม้อย่างเงี้ยนะครับผม เราดูแลให้เฒ่าแก่ได้เราดูแลให้เขาได้นะครับผมเขาก็ยอมรับเรา นะครับเขาก็จะไม่ยุ่งกับเรานะครับเขาปล่อยให้เราตัดสินใจเองเขาก็จะมาแนะนำอย่างนี้อย่างนั้นแบบเออให้ทำแบบนี้นั้น บอกให้ปลูก บอกให้ตัดนะครับเราทำเลยเขาเขาเฒ่าแก่เขาไม่มายุ่งนะครับผมถ้าเขาเชื่อใจเขาวางมือแล้วเขาจะไม่ยุ่งเลยนะครับเฒ่าแก่เป็นคนแบบนี้ก็คือ ถ้าเขายอมรับในความสามารถของเราในความรู้ของเรานะครับผม เขาก็จะบอก ชาวเกาหลีด้วยกันนะครับว่าเราทำได้อย่างเงี้ย นะครับชาวเกาหลี ที่เข้ามาเขาก็อยากจะได้ความรู้หรือคำแนะนำจากหนุ่มเกษตรหนุ่มเกษตรก็พยายามแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแฟรงค์นะครับน้องแฟรงค์เป็นศิษย์เอกหนุ่มเกษตรเลยก็เป็น น้องรักนะครับผมที่หนุ่มเกษตรก็ แนะนำนะครับสิ่งดีๆ ให้น้องเขานะครับให้เขาได้ เรียนรู้ไปกับหนุ่มเกษตรแบบทำแบบสไตล์เดียวกันแบบเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะประมาณนี้เราไปดูด้วยกัน นะครับไปดูพร้อมๆกันดีกว่า เราเอาลากสายยางไปด้วยจะไปฉีดน้ำด้วยนะครับผม น้ำรู้สึกว่าแห้งอากาศร้อน อันนี้บรรดานี่ก็คือ พลูปีกนกด่าง ทำไมถึงใบหลอดใบ ประมาณนี้ เป็นเพราะ เป็นเพราะอะไร คือคือ ถ้าในลักษณะแบบนี้ก็คือ แน่นอนละ รากเขาไม่มาความสมบูรณ์หรือเขาไม่ได้รับสารอาหาร เขาไม่ได้รับใยอาหารเนาะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแต่ไม่ต้อง อไปซีเรียสอะไรนะครับผมปล่อยถ้าจะเป็นอย่างนี้ ปล่อยเลยเพราะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าหนุ่มเกษตรตัดแบบเล่นเล่นแบบ ข้อๆนะครับผม ไม่ได้แบบตัด ยอดหนึ่งต่อหนึ่ง สองสามใบ สองยอดละสองสามใบสี่ใบไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราสร้างจำนวนนะครับสวนใหญ่ๆนะเขาจะเน้นสร้างจำนวน นะครับในลักษณะแบบนี้ถ้าพวกรากเขายังไม่มาใบห่อแบบนี้เราไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวหลอดใหม่เขาขึ้นนะครับตาใหม่หลอดใหม่เขาขึ้นอยู่แล้ว ใบตัวนี้นะครับปล่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราตัดแบบในลักษณะแบบนี้ เหลืออยู่ใบหนึ่งหรือสองใบ เนี่ยแทงแทงหลอดใหม่แล้ว เห็นไหมครับ นี่ก็คือรากบาสมบูรณ์พร้อมปลูกนะครับเปลี่ยนใส่ดิน นะครับโปร่งก็คือมะพร้าวสับพีทมอสเพอร์ไลท์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับตามไปด้วย ก็ อันนี้ก็คือการขยายแบบเล่นแบบตัด ข้อละใบข้อละใบข้อละใบเนาะ เราก็จะได้จำนวนนะครับส่วนที่พลาดก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ในสิ่งที่ เราต้องการอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะไม่พลาดอย่างเงี้ย เพราะว่า ไม้ที่ห่อแบบนี้ก็คือหนึ่งละนะครับพวกรากเขายังไม่มานะครับเขาไม่ได้รับใยอาหารเลย ก็แค่นั้น นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ปลูกไปเลยนะครับรอ ห่อไว้อย่างเงี้ยไว้อบไว้อย่างนี้หรือว่าพี่พี่พี่เพื่อนปลูกใส่เนื้อดินนะครับทิ้งไปเลย เดี๋ยวใบที่ห่อ นะครับเขาจะ เสื่อมโทรมไปเองแล้วก็หน่อใหม่หลอดใหม่เขาก็จะขึ้นนะครับมีมีแต่ก้านแล้วก็หน่อใหม่หลอดใหม่เขาจะขึ้น เนี่ยที่เราเหลือใบ อันนี้ส่วนยอดเขาเนี่ยรากนะครับผมก็จะมาประมาณนี้เราได้เยอะนะครับเราได้เยอะเราได้เยอะเราทำแบบนี้อย่าง White Princess Pink Princess นะครับ ก็ทำในลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูเลย เห็นไหมครับ นี่คือส่วนยอดเขา อันนี้ด่างสวยมาก แล้วส่วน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  ส่วน ส่วนข้อส่วนข้อข้อเดียวเห็น เห็นไหมครับ นี่ก็คือข้อเดียว เนี่ย หน่อใหม่ตาใหม่เขาก็ขึ้นแล้ว ระบบรากดีแล้วตาใหม่ขึ้นแล้วนี่ก็คือหนุ่มเกษตรตัดข้อข้อเดียวไปเดียว เราสร้างจำนวนนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แต่พี่ๆเพื่อนถ้าจะทำทำจำหน่ายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ ตัดนะครับตัดได้สองสามใบ นะครับสองสามใบก็ มันก็ไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็สามารถไปควบแน่นนะครับใส่เนื้อดินปลูกแล้วก็ไปควบแน่นหรือเข้าเป็นตู้อบนะครับก็สามารถทำได้เอ้าแต่พาไปดูแล้วกัน ตอนนี้ดาบเงิน ด่างแต่ไม่ด่างแล้ว หาย จืดจางไปหมดแล้ว เชอรี่เลด น้องบุตรสลาคำเรา โตไวมาก นะครับ เจ็ดเดือน นะครับอายุเขาเจ็ดเดือน โตไวมาก อันนี้เอ่อ ลุงเกษตรหั่นหั่นพวกข้อพวกตาเนาะ ก็ อะไรนะหน้าวัวหัวใจ นะครับหน้าวัวหัวใจ ลายเหรอประมาณนี้ อิทูเลียมนะครับ ก็หั่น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 เป็นข้ออย่างเงี้ยขึ้นแล้วนะครับผม อืม พามาดู อันนี้เซเลนี่มาทดลองเลี้ยงในห้องอบเลย ก็เป็นนั้นว่าใบสวยเต่งตึงดี อันนี้ก็น้องมอนเรามอนเหลืองไออ่าไทคอนเรา นะครับการวางข้อหนุ่มเกษตรก็ประมาณนี้ นะครับให้เหนือดิน เนี่ยน้องไทคอนเรา ผมเป็นนก เดี๋ยวให้ดู วางข้อทั้งนั้นนะครับผม เราดูซ้ำเรา เห็นไหมเห็นกวักมรกตด่างไหมครับอันนี้ด่างเทพเลยเนาะ ลุงเกษตรว่าจะขุดมาดึงขึ้นมาขาดนะครับก็เลยมาไว้ประมาณนี้ อันนี้กิ่งมะม่วงชำ ใส่เนื้อดินทราย พิษมอสนะครับ ไม่รู้ว่าลากมาหรือยัง อ่ะให้ดูนานแต่แต่นะครับผมให้ดู โอ้โหอะไรนี่ อ๋อ โอ้ไม่น่าถอนเลย เป็นประกายดาว โอ้เสียดายจัง โอ้ประกายดาวหล่นเยอะเลยต้องแบบ ที่เราชำไว้เต็มไปหมดเต็มถาด เห็นไหมครับ นี่ก็คือผลงาน อันกุ้งมิ้น ผลงานสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์กับอีกสองวัน นะครับการวางข้อของหนุ่มเกษตรนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนรากนะครับยังไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไรเราทิ้งไว้เลยนะครับเราทิ้งเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกระบบรากเขาก็มาเอง เนี่ย เห็นไหมครับไม่มีเน่า นี่แหละ ก็ผ่านนะครับผม ส่วนพี่ๆเพื่อนขี้เกียจเข้าย้อนย้อนเข้าไปดูนะครับวิธีการปรุงดินแล้ววางข้อยังไงพี่เพื่อนไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับ เราสามารถใช้สเฟกนัมมอสแช่น้ำให้ชุ่มๆแล้วก็กับเพอร์ไลท์อย่างเดียวนะครับ แค่นั้นพอ ก็สามารถทำได้นะครับผม แล้วแต่ที่สำคัญก็คือสเฟกนัมมอสนะครับต้องให้ อมน้ำเลยชุ่มชื้นเลย นะครับแล้วก็เอาเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์รองไว้ด้านล่างใช่ไหม เพอร์ไลท์รองไว้ด้านล่างเนี่ยเพอร์ไลท์ขาวๆเนี่ย เดี๋ยวลองเสียดให้ดู เป็นประมาณนี้อ่ะโอเคเพอร์ไลท์ขาวๆเนี่ย รองไว้ด้านล่างเลย หลังจากนั้นเราก็เอาท่อนพันเนี่ยท่อนพันเรามีเนี่ย ที่เรามีอยู่ นะครับวางลงบนเพอร์ไลท์เลย แล้วเอาสเฟกน้ำมอสชุ่มๆนะอ่าชุ่มประมาณนี้ชุ่มเปียกๆเลยนะครับเนี่ย เอามาทับ ไว้นะครับบน ท่อนพัน แค่นั้น ก็จบแล้วนะครับแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วนำไปอบใส่ควบแน่นให้เจอแสงแดดตำไรประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ไม้พวกนี้นะครับการวางข้อถ้าเราวางข้อแล้วนะครับนำนำมาวางแบบนี้ให้เหนือ ให้เหนือดินนะครับให้เหนือดินวางไปเลย วางแล้วข่มลงนึง นะครับข่มลงนิดนึงแล้วก็ใช้สเฟกนมอน ปกคลุมให้มีความชุ่มชื้นอยู่ในท่อนพันธุ์เขา หลังจากนั้นก็ นำมาอบนะครับนำมาอบได้เลย ขึ้นหมดเลยสองอาทิตย์กับอีกสองวัน นะครับเนี่ยเห็นไหม ตาขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอัลโบไม่ว่าจะเป็นมอนเหลืองมอนอะไรนะครับผมมอนสเตอร่าหรือฟิโลชนิดต่างๆแล้วกันนะครับ ก็หนุ่มเกษตรก็ทำประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนมีวิธีดีๆนะครับก็แนะนำหนุ่มเกษตรนะ นะครับหนุ่มเกษตรก็น้อมรับนะครับผมอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมือนกันนะครับผมก็ทำประมาณนี้เราอยู่กับเขานะครับเราอยู่คุกคีอยู่กับไม้อย่างเงี้ยเรา ก็สามารถที่จะ ทำนะถ้าผิดพลาดยังไงเราก็เปลี่ยนวิธีใหม่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับผมอันนี้ก็คือสูตรเนื้อดิน สูตรสูตรเนื้อดิน สูตรเนื้อดิน ใช้พิษมอสอย่างเดียว นะครับ เราใช้พิษมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ นะครับเพอร์ไลท์เยอะๆหน่อยนะเพอร์ไลท์เยอะๆเพื่อดินจะโปร่งไม่ให้อมน้ำมากนะครับผม อ่า แล้วก็ทำประมาณนี้ เออลืม มี หินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟใส่ด้วย เพื่อจะได้โปร่ง ถ้าพี่ๆเพื่อนไม่มีหินภูเขาไฟก็ไม่ต้องใส่เอาแบบง่ายๆเลยก็คือเพอร์ไลท์กับสแฟกนมอสก็แค่นั้นนะครับผมก็ สามารถ ปลูกได้ทำได้นะครับผมเห็นไหม ข้อนะครับผมถ้าเราได้ตาดีข้อดีนะครับไม้ออกมาก็จะสวย อย่างน้องไทคอนเราก็ด่างใช้ได้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือเราทำแล้วเรานำไปอบนะครับถ้าเราไม่ไม่นำไปอบเนี่ย การใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากนานเลยทีเดียวนะครับนานบางที่อาจจะ หัวอาจจะเน่าก่อน นะครับอาจจะเสียก่อนเลย ทำเสร็จแล้วทำวิธีนี้เสร็จแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มเลย ให้น้ำไหลออกจากก้นกระถาง เสร็จแล้วก็เนี่ยเราพยายามเกลี่ย ให้สแปกนัมมอสเราเนี่ย ปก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 ตามตามท่อนพันเนี่ยนะครับบางๆให้เขาได้หล่อเลี้ยงความชุ่มชื้นนะครับตาเขาจะได้ขึ้นไวประมาณนี้ นะครับผม นี่ก็คือน้องไทคอนเรา ที่ได้น้องเทตัดทิ้งมาตัดตัดมาแล้วก็มาวางมาทำไว้นะครับผม เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับสองอาทิตย์กับอีกสองวันอัปเดตความคืบหน้าคืบหน้าให้พี่ๆเพื่อนดูเฉยๆนะว่าหนุ่มเกษตรทำแล้วได้ผลไหมไม่ใช่ว่าโม้อย่างเดียวนะ นะครับไม่ได้โม้นะครับผมก็คือเราทำ อพอสำเร็จ พอทำได้แล้วแล้วได้ผลก็หนุ่มเกษตรก็อยากจะมาแบ่งปัน นะครับความรู้ดีๆหรือแนวทางดีๆ นะครับ แบ่งปัน ให้ ดูชมบรรยากาศ นะครับในการ ขยายไม้ชนิดต่างๆนะครับในสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับหนุ่มเกษตรเป็นตัวแทนของคนไทยที่ เรียนรู้หรือว่าดูแลสวนนะครับไม้ดอกไม้ประดับในเกาหลีใต้ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือไม้ ตัดปักชำเรานะครับ อืมลูกเขาเยอะเลย มันมาจากไหนเนี่ยอ๋อมาจากเมล็ดแน่ๆเลย อ่าเดี๋ยวลองเลี้ยงให้โตก่อนจะได้นำไปปลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นกาแฟต้นไม้เนื้อแข็งหนุ่มเกษตรก็ทำแล้วได้ผลนะครับผมประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันเป็นประจำเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ หนุ่มเกษตรนะครับได้มีกำลังใจนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ นะครับผม ก็ประมาณนี้โอเคนะครับผมสวัสดีครับ